ไอ้ม็อบจ้างไปเนี่ยผมไม่ทราบนะครับท่านไปได้ข้อมูลมาจากไหนแต่อย่าไปดูถูกน้ำใจกัน อย่าไปดูถูกน้ำใจกันนะครับมีคนคอมเมนต์มาว่าโอ้ยเรวัตได้ไปกับเขาด้วยเหรอ ได้ตังค์วันละพันละมั้งมา <laughs> โอ้ ขี้พืชเหลือเกินคุณเอ้ยคุณยังไม่รู้เหรอว่า เงินซื้อผมไม่ได้ นะครับ คุณไม่รู้เหรอ อย่าไปดูถูกคนที่ลูก อย่าไปดูถูกคนนะอย่าไปดูถูกคนนะครับ ส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่จ้างครับเมื่อวานนะที่ผมดูนะครับ เป็นพวกผู้หลักผู้ใหญ่ มีสตังค์ทั้งนั้นนะครับมีสตังค์ทั้งนั้นนะฮะ อย่าไปดูถูกคนอื่นลูกนะผมรู้แล้วเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับดูแล้ว ก็ ไม่ค่อยจะมีแดกเท่าไหร่อ่ะนะ ไม่อยากจะดูถูกคุณนะ ก็ไม่อยากไปแจ้งความดำเนินคดีคุณที่ไปดูหมิ่นเขาอย่างนั้นนะ ผมก็ ไม่อยากไปสู้รบกับ คุณนะครับยิ่งผู้หญิงนี่ไม่อยากจะนั่นเลยนะครับไม่อยากจะ บอกว่าคุณนี่โง่จริงๆนะครับมาเนี่ยนะฮะ ระดับผมนี่ถ้าจะไป ร่วมกับใครนี่มันจะใครจ้างกูได้วะ นะครับ แล้วค่าตัว แม่ต้องไปแจ้งดำเนินคดีมึงดูถูกกูว่าค่าตัวแค่1,000เหรอ นะครับ โอ้ยอีหนูเอ้ยมึง แม่งโง่จริงๆถ้ามึงพูดว่าค่าตัวกู10 กิโลอย่างเงี้ย เอาคดี ปี 2536 อ่ะเขาจ้างผมเนี่ยให้รับสินบน10 กิโลผมยังไม่เอาเลย 2536 เงินเดือนผมยัง ไม่ถึงหมื่น เขาให้ผม10 กิโลเนี่ย10 ล้านเนี่ย ผมยังไม่เอาเลยนะครับ เอาได้ครับถ้าจะเอาก็แค่ปล่อยไอ้จบหนีไปเท่านั้นแหละ เจอไอ้จบแล้วไปมึงหนีไปเอาเงินมา กูยังไม่เอาเลยอีห่ามึงนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับโง่ดักดานเหลือเกินนะครับ อย่าไปดูถูกน้ำใจคนหรอกนะ ผมเป็นตำรวจมาเนี่ยผมเจอทั้งม็อบเสื้อเหลืองม็อบเสื้อแดงอะไรนะครับ ผมไปขอข้าวเขากินได้งั้นแหละครับเมื่อวานเจอน้องๆตำรวจก็อย่าไปบอก อย่าไปมองคนที่เขา คนที่เขาเห็นต่างกันอะไรกันเราก็ทำหน้าที่เราไปเราเป็นมิตรกับทุกคนนะครับมานะเราเป็นมิตรกับทุกคนนะ ผมเป็นตำรวจเนี่ยอยู่ชุดควบคุมฝูงชนนะเป็นผบ.เหตุการณ์ ผมไม่เคยจับม็อบสักคนเดียวเลย ไม่เคยยิงไม่เคยเตะไม่เคยตีเลย นะครับ ไม่เคยครับ ใครก็ได้มาบอกว่าผมเนี่ยจับกลุ่มสิเอาตัวตนมาปรากฏสินะ ผมจะกราบแล้วก็ให้เงินสักกิโลหนึ่งเพราะผมไม่เคยจับใครสักคนเดียวนะครับไม่ว่าจะเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อหลากสีอะไรนะครับ ไม่มีผมเห็นใจครับเห็นใจความเห็นต่างของแต่ละคนนะครับ เห็นใจบริบทของแต่ละคนที่จะต้องเล่นไปตามบทนะ เหมือนลิเกเขาเขียนบทให้เล่นนะฮะมา แต่ว่าท่านอย่ามาโพสต์คอมเมนต์ดูถูกเลยนะครับ มีคนส่งมาให้นะครับว่าคนนี้มันดูถูกผมนะครับ มาหาว่า รับจ้างค่าตัว1,000โอ้ยอีควาย แม่มึงนี่โง่เหลือเกินผมก๊อปมาเนี่ยที่จริงบอกชื่อเลยก็ได้นะครับบอกชื่อ มันใช้ หน้าไอ้นั้นมาแต่ผมเช็คแล้วผมรู้แล้วว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่บ้านเลขที่อะไรนะครับ อยากจะด่าเหลือเกินเลยนะครับ ครับอยากจะด่าว่าอีควายนะครับ คือ มันไม่สมควรที่ผมจะไปดำเนินคดีคุณหรอก มัน กระจอกเกินนะครับกระจอกเกินแต่อย่ามาดูถูกผมนะครับอย่ามาดูถูกผมนะครับ อ๋อด่าไปแล้วใช่ไหมเออใช่ ขอโทษด้วยดันไปด่าผู้หญิงยี่ควายเข้านะครับ มันโง่จริงๆนะครับมันโง่จริงๆนะครับด่าไปแล้ว มาดูถูกโอ้โหผมนี่ได้ค่าตัว1,000มึงคิดได้ยังไงวะนะมึงเอาส้นตีนอะไรคิดวะ แย่จริงๆนะครับมา ใครก็ไม่รู้ FC ผมเนี่ยส่งมาให้นะครับรูปเป็นผู้หญิงอายุประมาณสัก40ได้นะฮะมาเนี่ยนะครับ คือถ้าไปตามตัวที่บ้านจริงๆเนี่ยผมก็กลัวว่าแม่งจะเป็นโรคประสาทเป็นโรคประสาทกินยาอยู่อะไรอยู่จะต้องไปติดต่อรับยาให้มันอีกนะฮะ มา <laughs> โอ้ ผมก็บอกกับผู้ใหญ่นะที่จริงผมคิดนะผมจะ ไม่ไปแต่ไม่ไปก็ไม่ได้เราพูดแล้วว่าถ้าเขาต้องการอาสาสมัครไปสู้กับเขมรเนี่ยผมจะสมัครไปแล้วผมพูดในไลฟ์สดหลายครั้ง แล้วพอเขารวมตัวเพื่อแสดง ความรักชาติหวงแหนแผ่นดินและผมไม่ไปจะทำไงนะที่จริงอยู่บ้านเฉยๆผมก็สบายแล้วครับ อยู่บนภูดูเสือกัดกันนะครับ นะ แต่ว่ามันไม่ใช่สันดานเรานะครับมันไม่ใช่สันดานเรานะครับ พูดแล้วต้องทำนะครับพูดแล้วต้องทำ นะครับ ไอ้ เขาบอกผม1,000เนี่ยโอ้มันจริงๆครับกูก็ไม่รู้มึงคิดได้ยังไงนะครับ ปวดหัวนะครับ <laughs> ปล่อยเขาครับ เขามองเราคุณค่าแค่ นั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปเนี่ยเฉพาะเมื่อวานไปกินข้าวที่ ไอ้ร้านเนี่ยนะ ร้านพงหลีเนี่ยภัตตาคารพงหลีเนี่ยนะครับผมดันสั่งไอ้นั่นด้วยเป็ดด้วยเป็ด ไอ้เป็ดฮ่องกงทอดนะครับ แล้วก็ กับข้าวอีก 2-3 อย่างนะครับกะกินเลยมันเป็นร้านอร่อยไงไอ้ภัตตาคารพงหลีเนี่ยเจ้าของเขาเป็นคุณหมอด้วยนะครับ เขาเรียกร้านผู้ดีเก่านะครับ มันก็จะมีภัตตาคารพงหลีนี่กับ อะไรว่าตรงอนุสาวรีย์ชัยอ่ะ ไอ้ร้านอะไรลื้อไปซะแล้วสอนแดงสอนแดงนะฮะ ไอ้เราก็ไปนึกถึงความหลังเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว หลักใช่ เป็ดตัวเดียวก็1,000 กว่าบาทแล้ว1,200 บาทเข้าไปแล้วนะครับมาเนี่ย อีห่าแล้วมึงบอกว่ากูรับค่าตัว1,000ไปร่วมชุมนุม มันน่าโมโหนะครับ แล้วท่านอย่าไปขำไอ้ตำรวจนะ ไอ้ตำรวจนะเดี๋ยวชื่อไอ้อะไรวะไอ้ผู้การจ๋ออะไรนะที่นับบอกว่าใช้โดรนนับมีผู้มาร่วมชุมนุม1,017 คน อะไรนะครับ ผมว่ามันคงจะนับไอ้นั่นครับมันคงจะไปนับตอน3 โมงเช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะช่วงประมาณ3 โมงเช้าเขายังไม่เริ่มพิธีพระคนยังไม่ได้มาร่วมชุมนุมอาจจะใช้โดรนบินไอ้ตอนนั้นมันอาจจะ1,017 คนจริงๆแต่คนเอาคลิปเสียงมัน มาพูดว่าคนมาชุมนุมตั้งเยอะแล้วไปบอก1,017 คนนะครับโอ้โหว่าด่าไอ้ผู้การจ่อซะเสียคนไปเลยนะครับ แล้วมึงก็ไม่บอกว่า แต่บอกมันก็ตัดอีกแล้วครับณเวลานี้อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้สื่อออนไลน์มาและมีบางเพจนะเอาผมไป โพสต์นะครับ ผมไปเพื่อไปแสดงให้เขมรมันเห็นว่ากูรักชาติกูไม่ยอมมึงกูพร้อมจะชนกับมึง ดันไปพูด โพสต์คำพูด อีหนูออกไว้ซะเถอะนะครับบอกให้ผมบอกให้นายกออกไปเฮ้ยคนละประเด็นกันนะผมไม่ได้ไปพูดไปไล่นายกเลยนะไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับมา อ้าวเกินเวลาแล้วตั้งใจมาไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่งนี่1 ชั่วโมง 11 นาทีแล้วนะครับ เมื่อวานก็ได้ไปอาศัยหน้าบ้านของ คุณหลวงอรรถสิทธิ์สิทธิสุนทรนะครับ ตอนนี้ท่านสิ้นบุญไปแล้วนะครับ โอเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เฉียบขาดมากนะครับ หลวงอรรถสิทธิ์นะครับ ไปอยู่หน้าบ้านท่านนะครับท่านผู้หญิงที่เป็นบุตรสาวท่านยังอยู่นะครับดูแลบ้านอยู่นะครับเมื่อก่อนแถวอนุสาวรีย์ชัย เมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนี่ไม่มีบ้านใครนะครับไม่มีบ้านคนนะครับหอพักในซอยแถวนั้นน่ะ ไม่มีแล้วครับมีแต่บ้านหลวงอรรถสิทธิ์เนี่ยครับ นะครับหลวงอรรถสิทธิ์ผมเคารพนับถือท่านไง ก็ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปกับลูกๆหลานๆท่านนะครับมาเนี่ยนะครับ ผมอาศัยหลบตรงนั้นนะครับมีร้านขายโอเลี้ยงอยู่นะครับผมก็พยายามหลบคนไปตรงนั้นนะครับ ตอนนี้คนก็เดินตามกันมาถ่ายรูปครับมาเนี่ยผมก็โอ้ กลับดีกว่านะครับมาเมื่อวานก็อยู่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับไปอยู่แค่3 ชั่วโมงนะครับ เอ๊ะแปลกนะเมื่อวานนี้ฝนตกนะ แล้วก็ ผมก็ยืนอยู่กลางแดดนะมันก็มีความรู้สึกเหมือนมันผมไปอยู่ในร่มตลอดนะความรู้สึกผมอย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วฝนไปนี่ ไปผมก็ไม่ได้นั่นฮะไปนี่ก็ไม่เปียกฝนอะไรนะ ฝนตกผมกลับมาก่อนฝนตกนะผมกลับมาก่อนฝนตกนะครับตอนที่ผมจะนั่นมันตกปรอยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ได้มีกาดมีเกิดอะไรครับผมไปคนเดียวครับผมไปคนเดียวครับไม่มีลูกน้องอะไรฮะมา นะครับ เสื้อเหลืองผมมีอยู่20 กว่าตัวเนี่ยในตู้เนี่ยนะครับมีเสื้อยืดก็มีสีเหลืองสีขาวสีเลือดหมู นะครับถ้าเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตอย่างนี้ก็จะมีเยอะหน่อยครับมาถ้าเสื้อยืดจะมีแค่สีเหลืองสีขาวและสีเลือดหมูนะฮะ ครับ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโทรกับท่านรัฐมนตรีหน่อยเขาท่านอุตส่าห์โทรมาผมก็ไปปัดสายเขาทิ้งนี่เขาโทรซ้ำมาอีกแล้วนะครับ ไอ้เรื่องจอนนี่เหรอครับเรื่องจอนนี่มือปราบใช่ไหมครับจอนนี่มือปราบเนี่ยเขาไปด่านายกนะครับ ตอนนั้นจอนนี่ยังเป็นตำรวจอยู่ ตอนนี้เรื่องวินัยของตำรวจเนี่ยกรณีที่ด่าผู้บังคับบัญชาก็อาจจะต้อง ถูกตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าการจะลงโทษว่าเป็นความผิดร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง ก็อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่คณะกรรมการ สอบสวนจอนนี่เป็นนายตำรวจยศนายดาบนะครับ ซึ่งจะตั้ง เริ่มต้นจะตั้งกรรมการสอบสืบสวนข้อเท็จจริงก่อนนะครับสืบสวนข้อเท็จจริง นะครับถ้ามีมูลก็สอบสวนทางวินัยนะครับอาจจะลงโทษมันมีตั้งแต่ภาคทัณฑ์ นะครับมีตั้งแต่ภาคทัณฑ์ นะครับ ว่ากล่าวตักเตือนกักขัง นะครับ ทัณฑกรรมนะครับลงโทษตัดเงินเดือนแต่จอนนี่ลาออกไปแล้วนะฮะจอนนี่ลาออกไปแล้วนะครับ ลาออกจากตำรวจฮะ ไอ้เรื่องสอบทางวินัยเขาก็คงจะสอบย้อนหลังฮะสอบสวนทางวินัยจะลงโทษระดับไหนก็ อยู่ที่คณะกรรมการครับมานะฮะอยู่ที่คณะกรรมการครับเพราะว่าไปด่า นายกที่เป็นผู้บังคับบัญชาผมก็ไม่ได้ดูคลิปจอนนี่นะว่าไปด่าหรือว่าไป ไล่ นะครับถ้าไปด่า ไม่ได้แต่ถ้าไล่ มันก็คือตำรวจนี่กระด้างกระเดื่องก็ไม่ได้ครับ นะครับ ระเบียบวินัยตำรวจนะครับ มันก็อะไรนะ มันก็คุมอยู่มันคุมอยู่ครับเขาไม่ให้กระด้างกระเดื่องต่อผู้บังคับบัญชาแต่ว่าโทษมันก็ ผมมองว่าไม่หนักถึงกับไล่ออกนะถ้าผมพูดไม่ได้เอาว่าผมรู้ก็แล้วกันว่าจะลงโทษอย่างไรในฐานะที่ผมเป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจที่จะพิจารณาทัน ลงโทษทางวินัยข้าราชการตำรวจอย่าให้ผมมารับรู้เรื่องนี้เลยนะครับถ้ารับรู้แล้วเขาก็จะบอกว่าอ้าวแล้วผมทำไมไม่เอามา สอบสวนลงโทษซะเองล่ะนะครับ ผมมองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับไม่ใช่ว่าไปโดดต่อยผู้บังคับบัญชาหรือไปใช้ข้าวหลาม ยิงผู้บังคับบัญชาเป็นเรื่องที่ สายงานปกครองของตำรวจนะครับผู้กำกับผู้การผู้บัญชาการอะไรเขาจะต้องดำเนินการไปไอ้เรื่อง กระจอกงอกง่อยเล็กๆน้อยๆแค่นี้อย่าต้องให้มาถึงมือผมเลยนะเอาอย่างนั้นดีกว่าผมไปพูดไม่ได้ว่าเขาจะถูกลงโทษระดับไหนหรือไม่ถูกลงโทษจะเป็นการชี้นำไปนะครับเพราะผมเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับเอาอย่างนี้นะฮะท่านเข้าใจนะครับมานะครับ ก็ เสือนี่อย่าไปกัดเสือ นะครับเสืออย่าไปกัดเสือมันมีร้อยตำรวจเอกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ภาค 7ไปร้อง จอนนี่นะครับผมว่าเดี๋ยวจอนนี่ก็สวนกลับนะครับเดี๋ยวจอนนี่ก็สวนกลับนะครับแล้วถ้าคนมีแผลแล้วมึงแสบเป็นซีม่าเลยก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าท่านมั่นใจว่าทั้งชีวิตไม่เคยรับสินบาทค่าสินบน ไม่เคยที่จะไปกินเงินใครเลยไม่เคยกระทำผิดอะไรเลยก็ เอาเถอะครับร้องเขาไปได้เรื่อยนะครับแต่ถ้าตัวเองยังมีแผลแล้วเนี่ย นะครับถ้าตัวเองยังมีแผลแล้วเนี่ย ก็ ไม่ต้องฟ้องกลับครับดำเนินคดีกลับกันอะไรกันนะเสืออย่าไปกัดกันครับนะครับกัดกันก็เจ็บด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าทุกคนทำอะไรย่อมมีจุดมุ่งหมาย นะครับ ย่อมมีจุดมุ่งหมายนะครับผมเข้าใจบริบทของแต่ละคนนะครับ ไอ้ร้อยเอกที่ไปร้องนี่มันก็อาจจะไม่มีแผลอะไรหรือเตรียมที่จะ เกษียณคือระดับร้อยเอกถ้ามาจากชั้นประทวนเนี่ยอายุ53ก็เป็นร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกผมคิดว่าปีนี้น่าจะเกษียณนะครับคนที่ไปร้องนะฮะอาจจะลงสมัครนายกอบต. หรืออาจจะลงสจ.หรืออาจจะลงเป็นสส.นะครับ พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับมันก็มีบทบาทบริบทของแต่ละคนนะครับผมไม่รู้นะครับแล้วก็ไม่ จำชื่อไม่ได้ไม่รู้ชื่อนะครับว่าใครเป็นร้องเห็นแต่ข่าวผ่านๆเท่านั้นเองว่าตำรวจกัดตำรวจนะร้อยตำรวจร้องไอ้จอนนี่นะครับมาเนี่ย ปล่อยเข้าไป ตำรวจด้วยกันนะครับจอนนี่เขาให้เขาเดินไปตามเส้นทางชีวิตเขานะครับไปค้าขายไปทำค่ายเพลงอะไรไปนะครับ แล้วก็มาเป็นปากเป็นเสียง ช่วยเหลือสังคม อย่างนั้นจะดีกว่านะครับผมว่านะครับมาสัตว์มีขนคนมีพวกหมามีนายหมามีปลอกคอหมามีนายนะครับมา อย่าไปกัดกันเลยนะครับมันจะเจ็บนะครับ เหตุการณ์ชายแดนช่วงนี้ก็ ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนอย่าไปไว้ใจ นะครับอย่าไปไว้ใจ อย่าไปประมาทอย่าไปหลับสบายนะครับอย่าไปหลับสบายหลุมหลบภัยที่มีก็ ไปทำซะให้ดีนะครับตรงไหนมันอับมันชื้น มันตื้นมันเขิน นะครับไปทำซะให้ดีนะครับ รถยนต์ รถอีแตนรถอีต๊อกรถมอเตอร์ไซค์ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายอพยพเลยนะครับหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวใครจะบุกมาจับตัวท่านนะครับทหารผมมั่นใจ 100% ว่าทหารยันอยู่ แล้วก็เวลาปะทะกันเนี่ยเราได้เปรียบแต่ไอ้จรวดฮุนเซนมานี่ มันมีประสิทธิภาพเหนือบั้งไฟ นะครับมันยิงได้ไกลนะครับ 40-50 กิโลอย่างนั้นนะครับมาเนี่ยมันอาจจะเกิดผลกระทบกับ พี่น้องที่อยู่แนวชายแดนนะครับจิตใจของผมเองก็อยากให้มันสงบไม่อยากไปทะเลาะกับกัมพูชาลาวพม่าอะไรแล้วครับ ด่านก็ไม่อยากให้ปิดครับจากใจผมนะไม่อยากให้ปิดครับอยากให้เขาทำมาค้าขายกันนะครับทำมาค้าขายกัน นะครับ มัน อยู่ที่นายกฮุนเซนกับไอ้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตสองคนผมว่าอยู่ที่ฮุนเซนคนเดียวครับฮุนเซนดีด้วยก็ดีด้วยครับ แล้วหนังเรื่องนี้นะจะจบกันก็จบง่ายๆเลยเดี๋ยวค่อยดูดินะครับ จบก็จบง่ายๆเลยผมก็ไม่เข้าใจนะครับฮุนเซนก็มาก้าวล่วงถึงประเทศไทยนะครับ ทำให้คนไทยต้องแตกแยกกัน นะครับทำให้คนไทยต้องมาทะเลาะกันอะไรกันนะครับ ไม่เข้าใจเจตนานะครับโอ้โห ต้องบอกว่าจบด้วยคำว่าฮุนเซนเฒ่าสารพัดพิษจริงๆนะครับเฒ่าสารพัดพิษจริงๆนะครับครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพที่ท่านเคารพนับถือนะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับสวัสดีครับ